เราอะอยากให้ลูกค้าประหยัดตังค์เชิญเลยค่ะอู้นี่มีลูกค้ามาทดลองเลยแก๊ปธรรมดาก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะนี่รอแค่แปดนาที แก้ปัญหาหนังศีรษะรังแคผมร่วงคุณพี่เอารถมาล้างดูไหมคะ เราอบหมวกกันน็อคเสร็จเราก็ล้างรถเสร็จเราก็ขับไปทำงานต่อได้พอดีเลย work ไหมคะ พี่รู้ไหมว่าทั้งหมดนี้ใช้เงินสามสิบบาทบวกล้างรถเมื่อกี้ไปอยู่สิบบาทใช้เงินไปแค่สี่สิบบาทเองสะอาดหมดแล้วเนี่ยทั้งหมวกทั้งรถเห็นไหมคะว่าเป็น two in one เลย อุ้ยเศรษฐกิจแบบนี้อะไรประหยัดได้ก็ต้องประหยัดนะคะวันนี้นะคะชาก็อยู่ที่บางจากซอยนนทบุรีหกจะบอกว่าจะพามาดูปั๊มน้ำมัน self service แล้วที่สำคัญนะคะก็มีล้างรถ self service และก็มีตู้อบหมวกกันน็อค self service ด้วยประหยัดถูกครบแล้วที่สำคัญก็คือเราสามารถใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่านะคะเพราะแป๊บเดียวจบจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราพามาดูกันเลยค่ะ บางจากสาขานี้นะคะก็จะอยู่ที่ซอยนนทบุรีหกนะคะพนักงานบริการก็คือเราเติมเองนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือพอเราเติมเองเราได้ราคาถูกกว่าสามสิบสตางค์ต่อลิตรโอ้โห เหมือนจะน้อยใช่ไหมคะแต่เราลองคิดดูว่าถ้าเราเป็นรถใหญ่ๆเราเนี่ยต้องเติมปริมาณเยอะๆทุกๆวันนะคะอาทิเช่นรถขนส่งหรือว่าที่เราเป็นพี่แก๊ป LINE MAN ไรเดอร์อย่างนี้นะคะจำเป็นมากนะคะเพราะนี่คือต้นทุนที่สำคัญที่สุดของเราเลยถ้าวันหนึ่งเราใช้ร้อยลิตรดูสิคะว่าเราจะประหยัดได้แค่ไหนเห็นไหมคะเราเลี้ยวเข้ามาปุ๊บเราก็สามารถที่จะเติมเองได้เลยสุดยอดมากๆแต่ไฮไลท์ไม่ได้อยู่เท่านี้ค่ะเพราะตรงนี้คือศูนย์รวม self service มีไฮไลท์สำคัญกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือตู้ล้างรถหยอดเหรียญพร้อมอบหมวกกันน็อคแบบ self service นะคะจะบอกว่าเป็นตู้ล้างรถหยอดเหรียญที่ใช้พื้นที่น้อยสุดๆแล้วที่สำคัญเนี่ยคือประหยัดถูกครบถูกใจพี่ๆไรเดอร์แน่นอนจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะปั๊มนี้นะเขา self service ทุกอย่างจริงๆนี่ขนาดที่ชาร์จ อี วี ก็ self service เหมือนกันเรียกได้ว่าทันสมัยสุดๆนะคะแล้วก็ทันเทรนด์โลกมากๆด้วยและเราก็มาถึงไฮไลท์ของเราแล้วค่ะนี่ตู้ล้างรถหยอดเหรียญแล้วก็อบหมวกกันน็อกนะคะแบบ self service เห็นไหมคะว่าทุกโมเดลของ Catcarwash เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้พื้นที่เยอะใช่ไหมคะแต่โมเดลนี้พิเศษมากๆเพราะใช้พื้นที่น้อยมากๆนะคะโดยเฉพาะในส่วนของตัวตู้ล้างรถเนี้ยนี่นะคะตัวตู้นี้ body เขาเนาะจะใช้พื้นที่แค่สองเมตรคูณสองเมตรเองนะคะเราก็เปิดกิจการได้แล้วแถมที่สำคัญนะคะไม่พอก็คือมันยังมีตู้อบหมวกกันน็อกมาด้วยเห็นไหมคะว่าเป็น two in one เลยถ้าลูกค้าเข้ามาใช้บริการนะคะจะสะดวกมากๆเลยเพราะจะสามารถใช้ได้ทั้งตู้ล้างรถหยอดเหรียญนะคะซึ่งจะมีตั้งแต่ระบบฉีดน้ำฉีดโฟมเป่าลมน้ำประปานะคะแล้วก็พ่นยางดำเนาะแล้วก็มีโลมาให้เรียบร้อยนะคะมีหัวปืนพ่นยางดำมีฉีดโฟมให้เรียบร้อยนี่ฉีดน้ำให้เรียบร้อยแล้วในระหว่างที่เราทำการล้างรถนะคะเราก็สามารถที่จะเอาหมวกกันน็อกเข้ามาอบได้ใส่ไว้รอเลยนะคะเพราะแปดนาทีเนาะ เราเอาหมวกกันน็อคเข้าไปใส่เสร็จปุ๊บเราก็กดให้ใช้บริการได้เลยนะคะนี่ด้านนี้ก็ถ้าใครมาเป็นคู่เนาะกับเพื่อนเนาะก็สามารถที่จะล้างรถฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้ได้นะคะได้ทั้งคู่เลยเห็นไหมคะฟังก์ชันใช้สอยแบบจัดเต็มมากๆและถูกใจพี่ๆ Grab LINE MAN มากแน่นอนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตอนนี้มีกฎหมายเข้ามาใช่ไหมคะก็คือกฎหมายในส่วนของการที่ต้องบังคับให้ใส่หมวกกันน็อคทุกๆคนเนาะความสะอาดก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะโดยเฉพาะพี่ๆ Grab LINE MAN ต่างๆเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่หมวกกันน็อคที่เอาหมวกกันน็อคที่ไม่สะอาดเนี่ยไปให้ลูกค้าลูกค้าก็ไม่อยากจะใส่ใช่ไหมคะทางพี่ Grab พี่ไรเดอร์ LINE MAN เนี่ยก็อาจจะโดนปรับได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะแบบเราน่ะเชิญเลยค่ะอู้นี่มีลูกค้ามาทดลองเลยนอกจากหมวกกันน็อคนะคะหมวกแบบนี้ก็สามารถใส่ได้นะคะใช่ค่ะพี่นี่นะคะอันนี้เป็นหมวกแก๊ปธรรมดาก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะคะนี่
อย่างเงี้ยใส่ใส่ไปเงี้ย ใส่เลย
นี่นอกจากจะเป็นตัวหมวกกันน็อกเนาะหมวกทั่วไปก็ใส่ได้นี่เราใส่เข้าไปปุ๊บปิดฝาเสร็จปุ๊บก็หยอดตังไปนะคะสามสิบบาท
สิบบาทใช่ไหม เท่าไหร่ฮะ
สามสิบบาทค่ะ
เหรียญได้ไหม
ได้ได้ค่ะได้ได้เลยสามสิบบาทนะคะ นี่เวลาที่เราหยอดขึ้นไปนะคะตัวนี้ก็จะขึ้นมาเนาะ นี่นี่นะคะก็พอครบยอดสามสิบบาทเสร็จปุ๊บก็กดปุ่ม start ได้เลย พอเรากดปุ่ม start นะคะ นี่ก็จะมีตั้งแต่เป่าฝุ่นด้วยแรงดันลมนะคะฆ่าเชื้อแบคทีเรียฆ่าเชื้อด้วย ยู วี อบโอโซนนะคะแล้วก็อบแห้งด้วยลมร้อนแล้วก็อบหมดด้วยน้ำหอมรอแค่แปดนาทีในระหว่างแปดนาทีเนี่ยเราใช้เวลาได้คุ้มค่ามากเลยเพราะเวลาคือต้นทุนที่สำคัญของเราล้างรถได้นะคะนี่เราก็ล้างรถรอได้คุณพี่เอารถมาล้างดูไหมคะ ก็นี่แหละค่ะก็คือรีวิวล้างรถหยอดเหรียญแล้วก็อบหมวกกันน็อกนะคะในตู้เดียวกัน นี่ตัวนี้นะคะเครื่องอบหมวกกันน็อค Carhelmet เนาะมีหมวกอยู่ในเครื่องนะคะแล้วที่สำคัญก็คือไม่ใช่หมวกกันน็อคจะบอกว่าหลายคนนะเข้าใจผิดเนาะว่าตัวนี้มันอบได้แต่หมวกกันน็อคจริงๆมันอบหมวกได้ทุกประเภทนะคะหมวกผ้าแบบนี้ก็อบได้เนาะถ้าเราไม่แบบบางทีเราอยู่ข้างนอกอย่างนี้เนาะแล้วก็คือแบบมันมีเหงื่อมีอะไรเยอะอย่างเงี้ยเราคันหัวอย่างเงี้ยเราก็แบบเอามาอบได้นะคะมันก็จะช่วยแบบให้ทำความสะอาดให้เราไม่อับแก้ปัญหาหนังศีรษะรังแคต่างๆผมร่วงสาเหตุหนึ่งนะคะของผมร่วงเนี่ยต้องบอกว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมาจากการที่เราใส่หมวกแล้วมันอับชื้นมันเกิดเชื้อราเชื้อราบนหนังศีรษะเนี้ยน่ากลัวมากเพราะมันจะทำให้ผมเราร่วงพอผมร่วงเนี่ยมันไม่ได้ร่วงธรรมดามันจะไม่ขึ้นใหม่ด้วยนี่นะคะมันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของความสะอาดแล้วเวลาที่เราเป็นเชื้อราบนหัวเนี่ยนอกจากผมจะร่วงนะคะมันจะลามไปที่อื่นก็คือเข้าปอดเข้าปอดหรือเป็นเชื้อราในปอดอีกติดตรงนู้นตรงนี้อีกมีปัญหาเยอะมากเลยแนะนำเลยนะคะถ้าใครมีปัญหาหนังศีรษะอยู่อยากให้พิจารณาว่าถ้าเราผมร่วงนอกจากแชมพูที่เราใช้นอกจากกรรมพันธุ์พฤติกรรมมันเป็นเพราะหมวกเราด้วยหรือเปล่าถ้าใครสนใจนะคะก็สามารถตามมาได้เนาะที่สาขานี้นนทบุรีซอยหกค่ะครบแล้วนะคะแปดนาทีก็จะอุ่นๆร้อนๆนิดนึงคุณพี่ขอพิสูจน์กลิ่นหน่อยค่ะโอเคไหม เจ้าของหมวกมาแล้ว โอเคไหมคะนะนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะว่าหมวกธรรมดาก็อบได้เหมือนกัน ใครสนใจนะคะเครื่องอบหมวกกันน็อคแบบนี้ก็มาลองใช้ได้ที่อ่าบางจากเรวดีนะคะ
ชื่อชื่อต้อมครับ
อ๋อพี่ต้อม
ครับ
วันนี้นะคะพี่ต้อมนะคะก็ขับรถเข้ามาใช้บริการที่บางจากเรวดีเนาะนนทบุรีหกใช่ไหมคะซอยนนทบุรีหกก็บอกเลยว่าคุณพี่เนี่ยจะมาใช้บริการในระหว่างล้างรถหยอดเหรียญและก็ตู้อบหมวกกันน็อคใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่าไม่เปลืองเวลาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะอ่า
ครับ อันนี้เอาใส่อย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวคุณพี่ต้อมเนี่ยก็จะทำการอบหมวกกันน็อคซึ่งจะใช้เวลาแปดนาทีระหว่างแปดนาทีนี้เดี๋ยวคุณพี่ก็จะล้างรถนะคะดูว่าจะเสร็จทันในแปดนาทีหรือเปล่าอันนี้ขออนุญาตแบบจ่ายให้พี่เลยนะคะเราเจอกันเชิญเลยค่ะเดี๋ยวพี่ล้างรถได้เลยนี่นะคะ step ก็ง่ายๆเนาะพอเราเอาหมวกเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็มาสแกน คิว อาร์ code จะอยู่ที่ราคาสามสิบบาทนะคะ อันนี้นะคะก็ในส่วนของ part ล้างรถเนาะเมื่อกี้ชาใส่เงินเข้าไปแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทเนาะเราเข้ามาเราก็สามารถกดฉีดน้ำก่อนได้เลยกดฉีดน้ำให้มันมีปุ่มไฟแบบนี้นะคะเขียวๆขึ้นแบบนี้เสร็จแล้วเราก็ฉีดได้เลย ด้วยความที่เราประหยัดงบเนาะแล้วเราก็อยากทำเวลาให้จบในแปดนาทีด้วยเราก็ฉีดพอทั่วคันนะคะจากฉีดน้ำเสร็จแล้วให้เรามากดพอตรงนี้นะคะเพื่อที่สมมุติว่าใครจะเช็ดรถหรืออะไรอย่างนี้เนาะสำคัญถ้าจับใดที่ปุ่มติดสีเขียวนะคะคือเวลายังเดินเรื่อยๆแต่ถ้าดับเนี้ยคือเวลาไม่เดินอ่าแล้วเราก็มา ดึงโฟมนะคะเดี๋ยวจะออกดาวอังคารนะน้ำแรงดีนะแอดมินทำให้ออกดาวอังคาร นี่นะคะของเรามันข้อดีตรงที่ว่ามันเป็นหัวโฟมแบบแพรเนาะเพราะฉะนั้นอ่ะพ่นแป๊บเดียวนะคะคือทั่วคันแล้ว เห็นไหมคะกดไปใช้เงินไม่เกินสองบาทแน่นอน หลายคนสงสัยเนาะว่าทำไมโฟม Catcarwash เวลาไปใช้ที่สาขาแล้วอะเฮ้ยฟองมันไม่ฟูแบบที่อื่นเลยคือมันมีเทคนิคในการใช้นะคะก็คือต้องกดแบบนี้เนาะแล้วกดค้าง เพราะว่าเราใช้เป็นหัวปืนแบบโฟมแพรนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะเราอะอยากให้ลูกค้าประหยัดตังค์เราก็เลยมีหัวปืนแบบนี้มันจะทำให้ลูกค้าล้างรถได้เร็วมันก็เลยจะแลกกับการที่มันไม่ได้เป็นฟองฟอดๆแบบนั้นนะคะข้อดีมันก็คือตรงนี้แล้วก็ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งของโฟม Catcarwash เนี่ยก็คือเราไม่จำเป็นต้องถูนะคะก็คือเราสามารถปล่อยไว้แบบนี้ได้เลยเสร็จแล้วนี่เราก็สามารถที่จะดึงเก็บได้นะคะแค่กระตุกครั้งเดียวพอนะคะกระตุกเบาๆตัวสายโฟมเขาก็จะเก็บของเขาเองนะคะ อ่าแบบนี้นะคะของชาเนื่องจากเวลาจำกัดเนาะเพราะเราอยากจะให้เสร็จกับหมวกกันน็อคเพราะฉะนั้นมาเราก็มาฉีดน้ำกันเลย ดูความแรงของปืนนะคะ รถจะปลิวอยู่แล้ว ใครที่เป็นผู้หญิงเนาะแล้วกังวลว่าแบบว่าเอ้ยจะมาใช้แล้วมันได้หรือเปล่านู่นนี่นั่นไม่ต้องกังวลนะคะขนาดชาตัวเล็กนิดเดียวนะชายังใช้ได้เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วไวไหมคะ ถ้าเกิดเรามีผ้าเนาะหรือว่าเราพกผ้ามาเราก็สามารถที่จะเอามาเช็ดได้นะคะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาผ้ามาโดยปกติเนี่ยถ้าเราเช็ดเสร็จแล้วเราถึงจะแบบเป่าลมต่อแต่วันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาดูหมวกกันน็อกของเราอยู่ดีกว่า เฮ้ยหมวกกันน็อกยังไม่เสร็จเลยแสดงว่าเราล้างรถไปไม่ถึงแปดนาทีนะคะเนี่ยดูสินี่ยังอยู่ในขั้นตอนอบแห้งด้วยลมร้อนนะคะเห็นไหมคะว่าถ้าเป็นพี่ๆไรเดอร์ ไลน์แมน Grab แล้ววันหนึ่งเนี่ยเรามีออเดอร์ที่เราจะต้องวิ่งเยอะๆใช่ไหมคะแต่เราก็มีเวลาจำกัดแนะนำมากๆนะคะว่าบริการแบบนี้เหมาะก็คือเรารถมาล้างได้แป๊บเดียวเนาะในระหว่างที่เรารอเครื่องอบหมวกกันน็อกเราอบหมวกกันน็อกเสร็จเราก็ล้างรถเสร็จเราก็ขับไปทำงานต่อได้พอดีเลย work ไหมคะ หมวกเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเชิญพี่ต้อมกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงพี่ต้อมคะเชิญเลยค่ะอ่ะให้พี่ต้อมหยิบออกเองเลยดีกว่า
ชิมเลยนะครับ
ได้เลยค่ะอ่ะลองดมดูเลยพิสูจน์กลิ่นหน่อย โอเคไหม
อืมโอเคพี่
ลูกค้าตัวจริงแน่เห็นไหมโอเคนี่นะคะก็ขอบคุณพี่ต้อมมากนะคะนี่เป็นยังไงคะความรู้สึกหลังจากที่เห็นกระบวนการทั้งหมด
ขอบคุณครับ ผมก็สะดวกดีนะครับ
สะดวกดีใช่ไหมคะพี่รู้ไหมว่าทั้งหมดนี้ใช้เงินสามสิบบาทบวกล้างรถเมื่อกี้ไปอยู่สิบบาทเนาะใช้เงินไปแค่สี่สิบบาทเองสะอาดหมดแล้วเนี่ยทั้งหมวกทั้งรถเหลือตัวพี่เนี่ยต้องอาบน้ำต่อ
ได้ครับ
แล้วเราสะอาดทั้งตัว
โอเคครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็นี่นะคะจบการรีวิวเนาะล้างรถหยอดเหรียญแล้วก็อบหมวกกันน็อกนะคะ two in one แบบฉบับคนใช้จริงๆนะคะถ้าใครสนใจอยากจะตามรีวิวนี้นะคะก็มาได้เลยที่บางจากนะคะนนทบุรีหกนะคะซอยเรวดีบอกเลยว่าในซอยเนี้ยเรารู้อยู่แล้วขึ้นชื่อในเรื่องของรถติดเรื่องของแบบผู้อยู่อาศัยเยอะนะคะสามารถที่จะเอามาล้างตรงนี้ได้ประหยัดเวลาแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อนค่ะ